สวัสดีครับก็จะมาแนะนำวิธีการ ใช้งานเทมเพลตนะครับถ้าเราคลิกลิงก์ที่ผมให้แล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ ถ้าของใครที่เปิดด้วย Microsoft นะครับ แนะนำว่าให้เอาลิงก์นี้นะครับมาเปิดด้วย Google Chrome นะครับ แล้วก็ ก๊อปลิงก์มาวางลิงก์แล้วเปิดนะครับ เพราะว่าคอมเราจะชอบเปิดด้วย Microsoft นะครับ ทีนี้ด้านล่างนะครับ มันจะขึ้นคำว่าใช้เทมเพลตนะครับ เราก็กดใช้เทมเพลตครับ ถ้าใครไม่เคยใช้งานมาก่อนเลยนะครับ มันก็จะให้เราอินนะครับ ก็เราอินแล้วก็เลือก Gmail ของเรานะครับ เลือกเมลของเรานะครับ ถ้าของใครที่เคยล็อกอินไว้แล้วก็จะเข้าง่ายนะครับ ก็คือจะคลิกแล้วมันก็จะเข้าไปเลยนะครับ อ่านี่ครับ ทีนี้พอเรากดแล้วมันก็จะกลายเป็นของเรานะครับนี่ครับ มันจะขึ้นคำว่า สำเนานะครับ อันนี้เราเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนชื่อได้ อ่ะทีนี้ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเทมเพลตนะครับนี่ครับจะมี ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หน้านะครับ ออกแบบตามเกณฑ์การสอบ ภาคคอของครูผู้ช่วยนะครับ วิธีใช้งานนะครับ สังเกตที่ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีคำว่าอัปโหลดครับ สำหรับใครที่ไม่เคยใช้งานมาก่อนเลยนะครับ กดคำว่าอัปโหลดครับ จากนั้นก็ มาเลือกรูปภาพของเรานะครับ สมมติว่าผมเลือกรูปนี้แล้วกัน นะครับรูปภาพเราก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ และอัปโหลดขึ้นมานะครับอันนี้เป็นเว็บไซต์ออกแบบนะครับ จากนั้นเราก็สามารถลากรูปมาใส่แทนที่นะครับ จุดไหนที่เป็นรูปที่ผมเคยทำไว้นะครับ เราสามารถลากมาใส่แทนที่ได้เลยนะครับ นี่ทุกอย่างนะครับ ลากมาใส่แทนที่ได้เลย แบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ตรงข้อความนะครับ เราก็สามารถ พิมพ์แก้ไขได้ทุกอย่างนะครับนะครับ ก็จะเหมือนพวก Word พวก Excel นะครับ เราก็สามารถ ลบทิ้งนะครับ ลบข้อความออกนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปแทนที่ได้เลยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตรงไหนที่เราไม่ชอบ นะครับ วิชาเอกตรงไหนนะครับ ก็แก้ไขได้เลยนะครับ นี่แล้วก็ค่อยๆปรับข้อมูลให้กลายเป็นของเรานะครับ ซึ่งผมใส่ไว้ตามตัวชี้วัดแล้วนะครับ ก็ เคย มีผู้ใช้สอบจริงหลายท่านนะครับ ว่าสอบผ่านมาแล้วครับ เมื่อเราแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ เราก็ บันทึกด้วยการมุมขวาบนนะครับคำว่าแชร์นะครับ คำว่าแชร์ จากนั้นมาที่คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะขึ้นเป็น พี ดี เอฟ นะครับ มาตรฐานนะครับ ถ้าใคร ยังไม่ขึ้นก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะ ขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดนะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดคลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาดาวน์โหลดไปจนเต็มนะครับ นี่ครับได้แล้วนะครับ เราก็ หาที่เก็บไฟล์ไว้นะครับ สมมติว่าผม เก็บไว้ตรงนี้นะครับ ก็ให้เขาโหลดนะครับให้เขาโหลด ผมจะเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่านี่ครับเราก็จะได้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ออกมาแบบนี้นะครับชัดแจ๋วเลยครับ นี่นะครับ ครบทุกหน้านะครับ ซึ่งท่านใดไม่ชอบตรงไหนก็เพิ่มลดได้นะครับเราก็เอาไฟล์นี้ไปปริ้นแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ